สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ สวัสดีปีใหม่ครับ FC พี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงครับ ปีใหม่แล้วครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหางหนูครับ พี่น้อง ได้กับมาครับ กับเหล็ก กับเหล็กมาประมาณ 10 หลัง เหยื่อก็สิเป็นข้าวสารผสมข้าวเปียก <coughs> ข้าวเปียกจักหน่อยครับ ข้าวเปียกบ่มี เอาแต่ข้าวสารนี่ละ เอา กับเหล็กครับพี่น้อง เอาบ่วงมานำอยู่ แต่ว่าบ่มีหม่องหางดอกครับ บ่วง นี่หางนำสานี่แหละครับ ข้างสานี่แหละ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ สิหมานได้ขั่วได้อ่อมบ่ครับ นี่ครับ หลังแรกครับ เป็นฮอยขวยมันอยู่ครับ ฮูมันอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นฮอยเก่าฮอยใหม่หั่นละ เอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ หลังแรก ขอใส่ก่อนครับ นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง ข้างในนี่ครับ ข้างสาครับ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง ใส่มาแล้วสี่ห้าหลัง เอานี่ครับไม้ เดี๋ยวเบิ่งรอลุ้นตอนยามครับพี่น้องครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ใส่กับเหล็ก เหยื่อข้าวสาร ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมายามบ่วง ยามกับ ใส่กับเหล็กไว้ครับพี่น้อง ประมาณ 10 หลังนี่แหละครับ กับเหล็ก แล้วก็บ่วงประมาณบ่ถึง 10 หลังหรอกครับ ส่วนหลายสิเป็นกับเหล็กเหยื่อข้าวสารผสมข้าวเปียกครับพี่น้อง หมายก็บ่ค่อยมีหนูดอกครับ อยู่ข้างสานี่แหละครับ ไปเบิ่งกันว่าสิหมานบ่ครับพี่น้องครับ ไปครับ มาเบิ่งหลังแรกเฮาอยู่นี่ครับ หมาย โอ้ บ่ทันได้มีหยังครับพี่น้อง ครับ นี่ หลังหนึ่งครับ โอ้ บ่ทันได้ลั่นครับพี่น้อง ไปครับ หลังนี้ก็บ่ทันได้ลั่นครับ อยู่นี่สองหลัง อู้ เอาละครับพี่น้อง อู้ บักใหญ่ครับ บักใหญ่ครับ อู้ ว่าแล้วตัว ว่าแล้วตัว ปื๊ด ปื๊ดครับพี่น้อง ปาด <laughs> ปื๊ด เอา หมานแล้วครับ ปื๊ด ปื๊ด เอาครับ ถืกใหม่ๆ อยู่ครับ ถืกใหม่ๆ อยู่ ปื๊ด เอา หมานแล้วครับ ขอเก็บก่อนครับ อู้ บักใหญ่เลย เอาครับ อู้ ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ครับ เห็นมาตัวหนึ่งแล้วครับ บักอ้วนเลยครับ เอา ไปครับ ยามต่อครับพี่น้อง หาหมานอีกครับ ไปครับ หลังสุดท้ายของสานี่ครับ โอ้ นี่ลั่นครับพี่น้อง นี่เข้าหนู เอา ไปครับ ไปอีกสาหนึ่งครับ เอาครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ ได้หนูตัวหนึ่งครับ เอา เดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นเช้าอีกครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ครับ อู้ บักอ้วนเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ยามมื้อคืนมายาม เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ ว่าสิหมานบ่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นเช้าว่าสิได้ตื่มกันบ่ครับพี่น้องครับ ไปครับ เข้าบ้านครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมายามกับดักหนูครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ใส่กับดักหนูไว้ประมาณ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ กับบ่วง 4-5 หลัง <laughs> บ่มีหนูครับพี่น้อง ข้างสา บัดนี้มื้อคืนก็มายามครับ มื้อคืนได้หนูไปตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้ หนูหายากครับปีนี้ ได้โตสองโตถือว่าหมานแล้วครับพี่น้อง เสียงก็บ่มีครับพี่น้อง เป็นหวัดครับ เอา ไปยามกันครับ ว่ายามมื้อเช้าสิได้ตื่มกันสิหมานบ่ครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง หลังแรกอยู่นี่แหละครับ สิบ่กู้เด้ครับ ใส่ไว้เลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ย บ่มีหยังเข้าครับพี่น้อง ไป บ่กู้นะครับ ใส่ไว้เลย เอ้า กับหาย กับหายครับพี่น้อง ฮะ กับหาย ใส่ไว้นี่ เสียก เดี๋ยวเสียก โอ้โห เห็นโตแล้วครับพี่น้อง โอ้ หมาน ปื๊ด บักใหญ่ โอ้ บักใหญ่ครับพี่น้อง บักใหญ่ โอ้ ปื๊ด ใหญ่ อี โอ้ ปาด ปาด พี่น้อง ปื๊ด อ้วนตุ๊บเลย โอ้ เอาละครับ หมานแล้ว ปาด ปื๊ด ปาด เหยื่อข้าวสารครับ เหยื่อข้าวสาร ปาด ไปยามต่อครับพี่น้อง หมานแล้วครับ หมานมาตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ เอ้า กับขยับ กับขยับ แต่ว่าบ่ลั่นครับพี่น้อง ขยับ บ่ลั่น เอา เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ก่อน ขยับจากตำแหน่งที่เฮาวางไว้ครับ ยังลากไป แต่ว่าบ่ลั่น นี่ครับ ผลงานเฮาตอนเช้าครับพี่น้อง หมานตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้ หมานอยู่ครับ พอได้ขั่วได้อ่อมครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง ยามมื้อเช้าก็ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ ตัวใหญ่เติบอยู่ เอา หมานแล้วครับพี่น้อง พอได้ขั่วได้อ่อม พอได้กินครับ ใส่กับดักเหยื่อข้าวสารผสมข้าวเปียกครับ เหยื่อนี่บ่พลาดครับพี่น้อง ถ้ามีหนูเข้าแน่นอนครับ บ่ต้องไปหาเหยื่ออื่นครับ เอาเหยื่อแบบง่ายๆ เฮาหาง่ายๆ ครับ ไปครับ กลับบ้านครับพี่น้อง มักคลิปนี้จั่งใดกะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามเด้อครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงกะเดี๋ยวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ